มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชลบุรีเตรียมเฮนะคะ ให้ทุกสถานประกอบการเปิดทำการปกติ เปิดทุกร้าน 1 พฤษภาคมนี้ค่ะ เมื่อวันที่ 15 เมษายน 2563 ที่ผ่านมาทางเพจ Facebook สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดชลบุรี ได้โพสต์ประชาสัมพันธ์พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า คำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อฉบับล่าสุด 18/2563 มีผลให้ทุกคำสั่ง ปิด ห้าม ต่างๆ เกี่ยวกับสถานประกอบการทั้งผับ บาร์ นวด สปา เสริมความงาม โรงหนัง ฟิตเนส สนามชนไก่ สนามมวย สวนน้ำ ร้านเกมส์ ตลาดพระเครื่อง โต๊ะสนุก โบว์ลิ่ง ห้างทุกโซน สวนสาธารณะ สำนักงานหนังสือเดินทางร้านสะดวกซื้อ สนามกอล์ฟ สถานรับเลี้ยงเด็ก ร้านอาหาร ร้านขายเครื่องดื่ม ร้านขายแอลกอฮอล์ โรงแรม ตลาดนัด ชายหาด สะพานชลมารควิถี สถานที่ท่องเที่ยวทั้งรัฐและเอกชน เกาะล้าน เกาะสีชัง จะมีผลถึง 30 เมษายน 2563 เท่านั้นค่ะ หากว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 หลังจากวันนี้ไปแล้ว ไม่ได้เลวร้ายลงจนผู้ว่าต้องออกคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะคะ หากว่าสถานการณ์ดีขึ้นวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 นี้ เราจะได้เห็นชลบุรีกลับสู่สภาวะปกติค่ะ แต่ยังขอให้ประชาชนใช้มาตรการต่างๆ ทั้งการล้างมือ เว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัยต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ